ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม วันนี้ผมพานหมีพาพี่น้อง FC ออกมาแก้แค้นปลากายด้วยกันครับผม เมื่อคลิปก่อนเนาะมายิงไปเนื้อขาดไม่ได้ครับผม มาดูคลิปนี้ว่าจะแก้แค้นสำเร็จไหมครับ หมายก็หมายเก่าแล้วครับผม เคยมาทำคลิปไป2รอบแล้วครับผม ประกอบเรือบันไดไว้เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะลุยแล้วครับผม เดี๋ยวไปลุยด้วยกัน นู่นต้องเอาเรือออกไปนู่นครับผมเดี๋ยวไปเจอกันในอ่าวเลยครับผม ก็ถามผมว่าหมายนี้ตรงไหนเนาะบ้านหลังสูงครับผมเขาเรียกว่าหมายตรงข้ามกับศาลครับผม เขาเรียกหมายต้นข่อย ตรงข้ามกับศาลบ้านหลังสูงเนี่ยครับผมมองเห็นนู่นเนี่ยแหละครับผมปลากาย ผมมา2คลิปแล้วขึ้นดีครับผมขึ้นไม่ขาดแล้วเดี๋ยวไปดูวันนี้ว่ามันจะ ขึ้นขนาดไหนเนาะแต่ปลานิลไม่ค่อยเจอตัวครับผมไม่มีตัวเลยดีกว่าผมไม่เจอเลยน้ำมันไม่ค่อยจะใสเลยครับผมมันจะเป็นน้ำแบบออกขาวๆเนาะ น้ำเขาล้างทรายลงมาครับผมแต่ปลากายขึ้นดี ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามผลงานกันว่าจะแก้แค้นสำเร็จไหมหรือจะให้มันย้ำแค้นอีกครับวันนี้ไปครับผมลุย ครับท่านผู้ชมครับ พายเรือมาถึงอ่าวแล้วครับผม นี่แหละเดี๋ยวเราจะเข้าไป หานั่งแถวๆในเนี่ยแหละครับผมหมายเก่าผมเคยมา2รอบแล้วครับผมนี่รอบที่3แล้ว เดี๋ยวดูทำเลครับผมดูปลากายมันขึ้นตรงไหนมันขึ้นดีๆครับผม เดี๋ยวจะเอาเรือเข้าชายฝั่งครับนู่นมุมนู้นเลยครับผม มีตัวขึ้นอยู่ เสียงชะโด ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันว่าจะมีผลงานหรือเปล่า นู่นครับเห็นไหม ปลากายขึ้นอยู่มุมนู้นครับผม ไม่รู้ว่าจะมีแต้มหรือเปล่ายิงยากครับแบบนี้มันไม่เหมือนปลาล่องนะปลากาย10 ทีนี่โดนสักทีนึงก็เอาแล้วครับผม10 ทีผมจะโดนสักทีหรือเปล่า ขึ้นปั๊บยิงปั้วเลย มันไม่ใช่ปลาล่องเนาะปลาล่องมันยังว่ามีโอกาสได้เล็งมั้ง ดูว่าเราจะแก้แค้นสำเร็จไหมครับผม ในคลิปก่อน ขาดไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวพายเข้าไปนี่นะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามกันเดี๋ยวไปเจอกันตรง ปลามันขึ้นเลยครับผม ไปแนวเนี้ยละก่อน ชายฝั่งมันเนี่ยนะครับผมหลบลมหน่อย อย่าลืมนะครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่เนาะฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามเป็นกำลังใจช่องพันหมีเลยครับผมคนไหนที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากครับผม ไปครับผมเดี๋ยวหมดเวลาก่อน <laughs> มองเข้ามาเห็นมันขึ้นอยู่ในนี้แล้วครับผม ดูว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่า มันแพลบอยู่ตรงนี้แหละนี่ โอ้ย จ้องนี่ไปขึ้นนู่น ไม่ถูก ขึ้นช้าๆอย่างเงี้ย ยิ่งไม่ถูกมันจะมาขึ้นอีกบ่นี่ ตื่นไปแล้วมั้ง นู่น รอบนอก นู่น หนีไปแล้วบ่ตัวนี้ โอ้ ไม่โดนเหมือนเดิม ไม่ใช่ คิดว่าแต่ปลานิลไม่ใช่ครับผม เอาโดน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 คิดว่าจะไม่โดน โดนครับผมโดนโดนโดน อย่านะเว้ย โดนแล้วโดนแล้ว คิดว่าจะไม่ถูก เข้าป่าแล้ว โดนตรงไหนเนาะนี่เนาะ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย เดี๋ยว โดนดีหรือเปล่าอ่ะ โดนเงี่ยงเดียว เสียวเป็นเหมือนตัวนั้นนะครับผมตัวคลิปก่อนนะ เดี๋ยวลงก่อน อย่าวิ่งแรงสิ ใหญ่อยู่นั่นน่ะ อุ้ยใหญ่อยู่ครับผม นี่ครับผม <laughs> ดิ้นใหญ่ น่าจะมี3 โลน่าจะได้ครับตัวนี้ แก้แค้นสำเร็จแล้วครับผม <laughs> แจ๋ว ครับท่านผู้ชม อ๋อ ลงตรงไหนเนาะนี่เนาะหลุดแล้วมั้ง หลุดจริงด้วยโอ้โห โอ้ ตอนผมเปิดกล้องทิ้งไว้มันไม่ขึ้นครับผม เวลาปิดกล้องแล้วขึ้นยิงแล้วมันหลุดอยู่เนี่ย ตัวไม่โตหรอกครับตัวนี้ โล2 โลเต็มที่ครับผมมันหลุดดิ้นหลุดอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้เสียดาย ช็อตยิงท่านผู้ชมไม่ได้เห็นเนาะเพราะว่าผมปิดกล้องพักนึงนะครับผมกล้องมันร้อนเนาะ พอปิดกล้องแล้วมันขึ้นเลยขึ้นอยู่เนี่ยแหละครับผม โอ้เสียดายไม่งั้นก็ได้ตัวที่2แล้ว <laughs> ยังไม่ถึงคราวนะครับผม ยังไม่ถึงคาด ดึงดิ้นตูมตามตูมตามหลุดอยู่ตรงเนี้ย เดี๋ยวลุ้นต่อตัวต่อไปครับผมเผื่อมีตัวต่อไป แบตก็จะหมด ตอนเปิดไม่ขึ้นนะปลา ไม่ถูก ครับท่านผู้ชมครับ พอแล้วครับผมวันนี้ มีผลงานมาฝาก1ตัวครับผม อีกตัวหนึ่งก็เนื้อขาด ถือว่าแก้แค้นสำเร็จอยู่ครับผมคลิปนี้อีกคลิปก่อนนั่นก็เนื้อขาดเหมือนกัน วันนี้ก็เนื้อขาดไปตัวนึงครับผมแต่ตัวไม่โตเท่าไหร่ ได้ผลงานตัวเดียวครับผมประมาณ3 โลกว่าๆน่าจะได้ประมาณนั้นแหละครับผมไม่เกินนั่นเนาะ ไม่โตเหมือนไอ้งวดที่แล้วเนาะ ก็เหมือนเดิมครับผม คนไหนเข้ามารับชมใหม่นะครับเนาะฝากโอ้โหเสียงให้ดูฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องพรานหมีด้วยครับผม เดี๋ยวลากันบนบันไดนี่เลยครับผมบนเรือนี่เลยนี่ นู่นกว่าผมจะเอาเข้าฝั่งไม่ได้นู่นอ้อมไปนู่นครับผม ไปอีกไกลอยู่ครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมนี่ครับผมบรรยากาศยามเย็น บรรยากาศดีครับผม ประกายขึ้นไม่ขาดครับผม อ่าวนี้มันกว้างหน่อยเนาะ มันจะขึ้นแถวชายฝั่งเนี่ยครับผมขึ้นดี ยิงหลายที่อยู่ครับผมไอตอนผมเปิดกล้องบางทีมันก็ไม่ขึ้นเวลาปิดกล้องมันขึ้น นู่นบ้าน ใครก็ไม่รู้ครับผมเขาเรียกไอ้ตรงนี้เขาเรียกไอ้ บ้านหลังสูงเนาะที่แถวแถวนี้กันแถวหมอมุ้ยเขาเรียกกันเนาะ ข้างบนนู้นก็จะเป็นบ่อทรายครับผมหนุนน้ำขุ่นหมดแล้วนะ ปลานิลล่องมองไม่เห็นแล้วครับผมถ้าเกิดอย่างเงี้ยปลานิลล่องมองเห็นอยู่ น้ำแบบนี้ ไปฝั่งนู้นขุ่นหมด โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวเรือเข้าฝั่งก่อน